อ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับพวกเรานะคะ mccoy นะคะ ที่สำนักงานใหญ่ วันนี้นะคะ รัฐภูมิใจนำเสนอมากนะคะ วันนี้รัฐมาคู่กับน้องเซลล์อีกคนหนึ่งซึ่งเขานานๆทีเขาจะเปิดตัวนะคะ นั่นก็คือน้องกันค่ะ เซลล์กันนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อกันนยหนูชื่อกันค่ะ
อ่าอ่าน้องกันคะวันนี้ในฐานะที่เข้ามารีวิวรถนะคะ วันนี้เราจะรีวิวรถอะไรเอ่ย
วันนี้เราจะมารีวิวคันนี้นะคะ
ก็คือ H อ่า
คันนี้ Honda HR-V
อ่า Honda HR-V นะคะ
รุ่น หนึ่งจุดแปด อี นะคะ
ซึ่งจะบอกว่าคันนี้นะคะ HR-V คันนี้นะคะ จะเป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ตัวนี้ เครื่องจะเป็นเครื่อง วี เทค นะคะ ตัวนี้นะ สำหรับคันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้จะบอกว่าไมล์น้อยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ว่าภายในของรถคันนี้นะคะ มีอะไรบ้างใช่ไหมคะน้องกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าข้างในนะคะ จะสวยหรูขนาดไหนนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ ไปค่ะ ตัวนี้นะคะเอ่อ Honda HR-V ปี สองพันสิบหก นะคะ ตัวนี้เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี นะคะ รองรับ อี ยี่สิบ แล้วก็ อี แปดห้า นะคะ ภายในนะคะจะเป็นจอเอ่อจอฟังก์ชันตรงนี้ก็จะเป็นตระกูลของ แอล ซี ดี นะคะ จะเป็นจอสัมผัสนะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น Push Start เรียบร้อยนะคะ Push Start ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็น Multi Function นะคะ พวงมาลัยลูกเล่นก็จะมี Cruise Control นะคะ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ดูเนาะนะคะ อ่า เดี๋ยวขอกุญแจด้วยค่ะแอดมินค่ะ อ่าน้องกันเชิญข้างในเลยค่ะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวสตาร์ทรถนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะสาธิตในส่วนของ อ่า ตัวนี้จะเป็น push start นะคะ เหยียบเบรกค่ะ โอเค อ่า เห็นไหมคะ ฟังก์ชันการทำงานต่างๆนะคะ ตัวนี้จะมีตัว Eco Mode นะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของการประหยัดพลังงานหรือว่าในส่วนของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ตัวนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้น่าใช้มากเลยเนาะ อ่า เห็นไหมคะ ตัวนี้รองรับ Cruise Control นะคะ ตัวนี้ นี่ เห็นไหมคะ ฟังก์ชันการทำงานต่างๆนะคะ ตรงนี้น่าใช้ ตัวนี้จะเป็นตัว Paddle Shift นะคะ ใช้สำหรับใครจะเล่นเกียร์ อ่า นั่นแหละค่ะ นะคะ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมบลูทูธโทรผ่านสัญญาณบลูทูธได้เลยนะคะ ส่วนภายในข้างหลังนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้าง เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะคะว่ามันน่าใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
เอาเรามาดูเลยค่ะ เบาะล่างด้านหลังเราสามารถพับได้นะคะ พับได้
ด้านหลังนะคะสำหรับที่วางของนะคะ ซึ่งตรงนี้ทำได้ออกมาไม่เลวนะคะ ตัวนี้ไม่ได้แคบเลยนะคะ ตัวนี้ของวางได้ค่อนข้างที่จะหลายชิ้นเนาะน้องกันนะคะนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้แล้วก็ข้างในนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่นะคะ
ยังอะไรค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูนี่พร้อมมาเรียบร้อยเห็นไหมคะ
โอเคค่ะ
นี่นะคะ
ฉันดูข้างในเลยค่ะ
อ่านะเนี่ยค่ะก็คือเครื่องมือก็อยู่ในรถอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแม่แรงนะคะ เรียบร้อย ตอบโจทย์มากนะคะ ตัวนี้สำหรับใครที่มองหาตัว SUV อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของห้องเครื่องเนาะนะคะ เดี๋ยวตามไปดูห้องเครื่องกันค่ะไปนี่นะคะ อันนี้คือภายในห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้จะบอกว่ารถคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามานะคะ เราแค่ล้างทำความสะอาดนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมี เอ บี เอส นะคะนี่เครื่องสี่สูบเนาะนะคะอ่าเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะสี่สูบนะคะ ดูน็อตนะคะ ไม่ขยับนะคะนี่เครื่องเงียบมากนะคะ อันนี้เปิดฝากระโปรงนะคะ ถึงจะได้ยินเสียงฮะเอานี้นะคะนี่ให้ฟังเสียงให้ฟังเสียงนี่เห็นไหมคะค่อนข้างที่จะเงียบนะคะ ถามว่านะคะ ลูกค้าถามเลยนะคะ ว่าคันนี้เราเราเพิ่งจะเปิดนะคะคันนี้คันนี้เราเปิดราคาที่เท่าไหร่นะคะน้องกัน
เปิดอยู่ที่ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ค่ะเราขายอยู่ที่ห้าเจ็ดเก้านะคะก็คือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เนาะนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ฟรีดาวน์ได้นะคะ สนใจนะคะ สามารถ inbox สอบถามเข้ามาได้นะคะสำหรับ HR-V ตัวนี้นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ หนึ่งจุดแปด ปีนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสอบถามนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่น้องกันเบอร์อะไรคะ
เบอร์ของคุณกันนะคะ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด สี่ เจ็ด หก ด้านล่างเลยนะคะ
อ่า <laughs> นะสำหรับของรัฐนะคะ ประจำที่สำนักงานใหญ่นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สาม หก เก้า หก ศูนย์ ห้า นะคะ เลียบทางด่วนนะคะ ตามตัววิ่งนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจหรือว่าต้องการหารถอะไรนะคะ inbox เข้ามาถามได้เลยแอดมินเราเรามีทีมแอดมินตอบนะคะ ซึ่งตอนนี้โควิด ลูกค้าไม่อยากจะมานะคะ สามารถขอเอ่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้
ได้ค่ะ
นะคะอ่าสำหรับในส่วนของเดี๋ยวคือลูกค้าอยากทราบอะไรนะคะ เดี๋ยวเราส่งวิดีโอหรือเป็นวิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถพาเข้ามาดูรถตัวเป็นๆได้เลยผู้ต้องพูดอย่างนี้เนาะว่าเราเราวิดีโอคอลจากสินค้าจริงให้ลูกค้านะคะ ซึ่งซึ่งมันตอบโจทย์นะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะรัฐและน้องกันนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ Honda HR-V ปี สองพันสิบหก นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนเนาะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะเทปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ